อันนี้มันจะแบบลีลีส่วนนี้มันจะแบบกลมๆหน่อยไอ้ไข่แฝดเนี่ยถ้าเกิดมันเอาไปฟักเนี่ยมันจะเป็นไงก็เลยไปหาข้อมูล สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือ pedpedtv อ่ามาคลิปนี้ก็เป็นถ่ายเฉยนะครับคือถ่ายเฉยๆ อี พี เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับ ก็คลิปนี้มากับไข่ครับอันแน่มาเป็นแผงเลยคือซื้อไข่เข้าบ้านแล้วก็แบบจะมีไข่เยอะแยะทีนี้ไอ้ครั้งที่แล้วครับที่ผมซื้อไข่มาแล้วก็ซื้อแบบคล้ายๆกันนะเบอร์ศูนย์แล้วก็ซื้อเป็นแผงเงี้ยเจอไข่แฝดครับหลายฟองประมาณ สี่ห้า ฟองได้ซึ่งพอมานั่งดูอ่ะผมว่าไข่แฝดมันก็จะแบบมีลักษณะพิเศษของมันเนอะมันจะยาวๆแล้วก็แบบไม่รู้อ่ะไม่เหมือนไข่ทั่วไปคือจะยาวๆใหญ่ๆอะแหละอืม อย่างอันนี้อย่างอันนี้เนี่ยอันเนี้ยเดาว่าเป็นไข่แฝดครับจากประสบการณ์นะที่แบบเจอมาหลายอันเนี่ยถ้าเทียบกับไข่ทั่วไปเห็นปะมันจะดูยาวๆดูลีๆเออมันจะดูยาวๆกว่าซึ่ง ไอ้ล็อตใหม่เนี่ยก็มีเนี่ยอันเนี้ยแฝดชัวร์เลยดูเห็นปะมันดูแบบแปลกๆอ่ะเอออย่างอันเนี้ยก็ดูดูแฝดนะ แล้วก็หาข้อมูลไปไปมาๆบอกว่าไข่แฝดมันจะหนักกว่าไข่ทั่วไปครับก็เดี๋ยวมาลองคัดกันดูอันไหนไข่แฝดไข่ไม่แฝดแล้วก็มาชั่งน้ำหนักเทียบกันพอเสร็จแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟันธงกันครับว่าไข่แฝดจริงไหมอาจจะตอกสักสองฟองอ่าแล้วก็กินไข่ดาวแฝดตอนท้ายมา อ่าเดี๋ยวตั้งนะฝั่งขวาแฝดนะครับฝั่งซ้ายไม่แฝดนะ อ่าไม่แฝด เออพอจะเห็นความแตกต่างไหมเดี๋ยวเรามาลองชั่งน้ำหนักกันดูนะครับว่าฝั่งนี้น้ำหนักเท่าไหร่บ้างแล้วก็ฝั่งนี้น้ำหนักเท่าไหร่บ้าง เอามาครับก็เริ่มชั่งครับเริ่มจากไข่ธรรมดาก่อนนะนี่ก็ชั่งไปเจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่นะ คือรวมๆเนี่ยจะอยู่เจ็ดสิบต้นๆครับแต่ส่วนใหญ่ก็ชั่งไปทั้งหมดสิบเอ็ดฟองครับ คิดเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดสี่ กรัมเออ ประมาณนี้ต่อมาก็มาดูไข่ที่น่าจะเป็นไข่แฝดอ่า หกสิบเก้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบสองเออชั่งไปห้าฟองครับมีแปดสิบกว่าๆอยู่สองฟองที่เหลือก็เฉลี่ยธรรมดาหมด อ่ะสรุปลองชั่งน้ำหนักดูแล้วนะครับจะมีฟองเนี้ยครับที่มันหนักแปดสิบนะครับที่เหลือก็เฉลี่ยใกล้ๆกันประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบนิดๆนะแต่ว่าด้วยรูปร่างอ่ะผมว่ารูปร่างอันเนี้ยน่าจะแฝดเดี๋ยวมาลองพิสูจน์อันนี้ดีกว่าเอาเลยนะเดี๋ยวตอกดูเลยนะว่าแฝดไม่แฝดนะครับ มาครับจะแฝดหรือไม่จะแฝดหรือเปล่าเฮ้ยตอกเลย one two three ไป อ้า ไข่แตกอ่ะ อ้าไม่รู้แฝดไหม <laughs> รู้แต่ว่าไข่แตก เนี่ยแฝดไหม เศร้าจริง เศร้าจัด ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาฟองใหม่ แล้วก็มีฟองนี้ ฟองนี้ไข่มันแตกครับ เนี่ยไข่ไข่มันร้าว แล้วก็รั่ว ก็ปอกไปเลย เพราะว่ามันคงจะกินลำบากอะ ว้าว นี่ครับ ฟองนี้ไม่แฝดนะ นี่ฟองนี้หน้าตาประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวลองอันนี้แล้วกัน อันนี้น้ำหนักเจ็ดสิบสี่กรัม คือไม่ได้หนักมาก แต่ว่ารูปร่างดูแบบแปลกประหลาดอ่ะ เออ น่าจะแฝด มา <laughs> ไม่แฝดอ่ะ แต่ไข่ใหญ่เฉยๆ เออ ไม่แฝดแต่ไข่แดงใหญ่มากนะครับ งั้นเดี๋ยวมาลองสองลูกนี้สักลูกหนึ่งนะ ว่ามันน่าจะมีไข่แฝดสักอันแหละ เมื่อกี้ที่พยายามพิสูจน์นะก็คือ ถ้าเกิดไข่รูปร่างประหลาดเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นไข่แฝด แต่ว่าดูๆไปแล้วเนี่ย น้ำหนักก็จะมีส่วนด้วยนะ เออ อย่างสองฟองเนี่ยครับ รูปร่างประหลาดทั้งคู่นะครับ ก็คือเป็นแบบลีลีแล้วก็น้ำหนักเยอะ เนี่ยถ้าเทียบรูปร่างกันนะ เห็นไหม อันนี้มันจะแบบลีลี ส่วนนี้มันจะแบบกลมๆหน่อย อืม ก็จะมาขอเดาอีกทีว่าอันนี้จะเป็นไข่แฝดนะครับ มา มา ไม่แฝด ไม่แฝดอ่ะ โห ฟองนี้จะแฝดไหมเนี่ย เริ่มไม่มั่นใจแล้ว ให้ตายเถอะ เอามาเทเก็บ กลายเป็นคลิปภารกิจตามหาไข่แฝด อันนี้แฝดไหม สองนี้แฝดไหม เอาเว้ย ไม่แฝดก็จบ เอามา ฟองนี้นะครับ รูปร่างประหลาดน้ำหนักเยอะ ไม่มีความมั่นใจแล้ว มาดูแฝดหรือเปล่า ลุย ไม่แฝด โอ้ my god ตามหาไข่แฝด อ่ะ เทเก็บ โอเคครับ ลูกสุดท้ายถ้าไม่แฝดก็คือไม่มีนะครับคลิปนี้ <laughs> ผมว่าไม่แฝดแน่เลยอะ รูปร่างก็แบบปกติอะ ไม่แฝดหรอก อืม one two โอ้ย เจอแล้วไข่แฝด โอ้โห ตอกไปกี่ฟองเนี่ย นี่ครับ แฝดจริง แฝดจริงมา ไม่ได้โม้ ดูดิ ฟองที่หกนะครับกว่าจะเจอไข่แฝดส่วนวิธีการดูอ่ะไม่รู้ดูยังไงเหมือนกันนะต้องดูจากชุดที่มันแบบมันแฝดมั้งแต่ว่า ไอ้ล่าสุดดูคล้ายๆกันแบบไข่ฟองใหญ่รูปร่างลีลีทั้งคู่เลยก็ก็ไม่ได้ เออสรุปไม่รู้ดูยังไงเหมือนกันไข่แฝด <laughs> ต่อมาทั้งหมดเอ่อ สามสี่ห้าอันนี้คือฟองที่หกนะครับฟองที่หกกว่าจะเจอไข่แฝดโอเคโอเคเฮ้ยเดี๋ยวไปทำไข่ดาวกินกันมา เอามานี่ครับโอ้โห <laughs> มากินกันกินกันผมใส่แม็กกี้นะครับแม็กกี้พริกไทย เคยทำสิบวิธีกินไข่ดาว เออแต่ว่า นี่แหละอันนี้คือ work สุดนะ โอเค นี่ครับเป็นไข่ดาวแฝดแม็กกี้พริกไทยนะครับนั่นแน่ หืม ถือว่าทอดกรอบผมไม่ชอบใส่น้ำมันเยอะนะครับผมเป็นแบบสายคลีนนิดนึง อืม ก็ไข่ดาวทั่วไปแหละแต่ว่ามันอร่อยเพราะหิว แล้วก็ไข่แดงยังไม่สุกนะครับ พอไข่แดงมันไปแบบแตกในปากมันค่อนข้างจะแบบละมุน มา คำนี้ อร่อยมากอร่อยเออแล้วก่อนหน้านี้ผมก็อยากรู้นะว่าเฮ้ยไอ้ไข่แฝดเนี่ยถ้าเกิดมันเอาไปฟักเนี่ยมันจะเป็นไงก็เลยไปหาข้อมูลว่าเฮ้ยตกลงไข่ไก่เนี่ยมันอะไรยังไงปรากฏว่าไข่ไก่ที่เรากินอ่ะส่วนใหญ่จะไม่ได้ผ่านการผสมพันธุ์ครับก็คือเอาไปฟักมันก็ไม่ออกมาเป็นตัวครับแต่ถ้าสมมุติเป็นไข่ที่ได้มาจากแม่ไก่ครับที่ผสมพันธุ์มาแล้วครับแล้วออกมาปุ๊บได้เป็นไข่แฝดไข่แฝดอันเนี้ยส่วนใหญ่มันจะฟักออกมาเป็นตัวไม่ได้นะครับเพราะว่าเหมือนเป็นไข่ที่ไม่สมบูรณ์นะครับหรือบางทีฟักออกมาแล้วมันก็มีโอกาสที่ไก่จะแบบไม่ปกติเยอะอืมเพราะฉะนั้นเหมือนประโยชน์ที่ดีที่สุดสำหรับไข่แฝดนี่ก็คือกินนะครับเออให้คนมาตอกแล้วว้าวว้าวกินเนี่ยแหละ น่าจะมีประโยชน์สุดแล้วแล้วก็คลิปนี้รวมๆก็น่าจะประมาณนี้เนอะ <laughs> ไข่แฝดอืม กว่าจะเจอนะครับ <laughs> แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีคลิปพวกประดงประดิษฐ์ของเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เพิ่มเข้ามานะครับเฮ้ยเป็นซีซั่นใหม่เป็ดเป็ดทีวีซีซั่นสี่ซีซั่นหนึ่งนี่ช่วง peak นะครับช่วงสองช่วงสามนี่ช่วงสองแบบไปต่างประเทศช่วงสามนี่คือช่วงผมยาวซีซั่นสี่นี่คือ เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงครับรอดู โอเค คลิปนี้ไว้แค่นี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะมี Facebook Facebook ไอ จี ก็ไปตามกดนะครับเจอกันบ๊ายบาย เย้ อ้า